สวัสดีนะคะท่านผู้ชม กลับมาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะกับช่อง Susy Porrelli Channel เนาะค่ะ มื้อนี้สุ เลิกงานเร็วมีเวลาสัญญาว่าจะเฮ็ดกับข้าวให้เพื่อนๆกินเนาะค่ะเนาะ ก็พอดีไปได้ปลามาสองตัวค่ะเพื่อนก็เลยจะเอามา ตำป่นเนาะตำป่นแบบแห้งๆค่ะเพื่อนรู้สึกแบบอยากกินข้าวเหนียว <laughs> นี่ค่ะข้าวเหนียวสุเหมือนเดิมค่ะเพื่อนกล่องน้อยๆพูนโจโก้อยู่ยังวะ กับไอ้แกงปลาเนาะค่ะเพื่อนเนาะเพื่อนเอ้ยผักสุนี่อันนี้ อ่า ลูกของไอ้ผักสะเดาอะค่ะผักขี้เหล็กอะค่ะเพื่อนนี่ลูกของเขาที่ซูลวกไว้เนาะค่ะเนาะซูเอาออกมา อ่าละลายแล้วก็ ลวก เขาแป๊บนึง แล้วนี่ค่ะผักเนาะผักต่างๆนะคะก็จะมีบวบฝรั่ง นี่ต้นหอมปลูกเองค่ะเพื่อนเบิ่งต้นใหญ่แห้งนี่ปลูกหลายแห้งก็เลยได้มันยาวหลายก็เลยต้องตัดมากินเนาะค่ะเนาะ มากินด้วยกันเด้อค่ะเพื่อนเนาะมื้อนี้มีผักหลายอย่าง ถูกใจหลายๆค่ะเพื่อน มื้อนี้สุกอะ จะกินข้าวเหนียวเนาะ มือเรียบร้อยเด้อค่ะเพื่อนมื้อนี้สิกินมือเด้อประเทศนี้ แกงปลาบะเขือ ใส่หมูผักรวมของสุนี่เพื่อนอร่อยอร่อยแหม สุแกงหม้อใหญ่เลยค่ะ พอดีเอามากินกับป่นเพื่อนเอ้ยเข้ากันดีขนาดเลยค่ะนี่ มาเด้อค่ะเพื่อนคำใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ อืม ลูกผักขี้เหล็กค่ะเพื่อน อร่อย อร่อยบ่แพ้ยอดเขาเลยเด้อค่ะเพื่อนนี่ ปีหน้าผู้ใดฮู้แล้วไปเก็บเด้อ อร่อยค่ะเพื่อนแต่ตอนนี้มันเก็บบ่ทันแล้วค่ะเพราะว่าเขาแก่เบิดแล้ว โชคดีที่ว่าสุอะ ลวกลวกไว้แช่ตู้ไว้ <laughs> อืมอร่อย ต้นเขาใหญ่เขาอวบเก็บมาสดๆมันหวานมากเลยค่ะเพื่อนนี่หวานแห้งขนาดเลยไอ้ ต้นหอมซัว บ่แม่นต้นหอมหน่อยเลยค่ะเพื่อนต้นหอมใหญ่ ซุปเอาไปปลูกไว้ต้นหอมหัวใหญ่อะค่ะ บรอกโคลีลวก อร่อยมากๆเลย บ่ได้กินมานาน <laughs> นานๆจะมีเวลากินที่เพื่อนเออเอาเลิกงานบ่ายสามโมงมาถึงปุ๊บกะ จัดเลยค่ะเพื่อน ขัวพริกขัวหอมขัวกระเทียม ตำเลย ต้มปลา ต้มปลาใส่น้ำปลาร้า โอ้ย กว่าจะได้กิน หกโมงสวดมนต์เสร็จก็ยังได้กินค่ะเพื่อน เห็นเขากินก็อยากกิน แต่เจ้าของบ่มีเวลาเนาะ อืม ได้กินอาหารบ้านเฮามันมีความสุขเนาะค่ะเพื่อนเนาะ แซ่บกินอิหยังมันก็บ่แซ่บคืออาหารบ้านเฮา เมื่อวานเนาะเพื่อนๆฝนมันตกยามมื้อคืน ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาเพื่อนๆเอ้ยเห็นต้น เห็นต้นมะเขือเทศสูมันล้ม ใจหักใจคว่ำย้านมันหักเพราะว่าต้นมันกำลังสิงามแหมเพื่อนอ่ะ อืม กินบวบก่อนค่ะเพื่อนเนี่ยบวบยังไม่ได้กินเลย หวานหวาน ไอโตลิ้นหมาค่ะเพื่อน มันมากินยอดพริกสูแม่นเพื่อนเอ้ยยอดพริกสูกำลังสิกำลัง อ่ายอดเขาแตกบานหรอบัดทีนี้เขากำลังสิหล่นเนาะค่ะเนาะไอ้เขากำลังสิหล่นแล้วก็ ออกออกผลจังซี่ค่ะเพื่อน ไอ้โตลิ้นหมามัน โตน้อยๆมันไต่ขึ้นต้น พริกสูอ่ะแล้วมันก็กัดยอดกัดดอกกัดหยังเขาหล่นออกมาเต็มโอ้หัวใจสูสิวาย ฝนตกแล้วมันออกมาเต็มเลยอ่ะ บ่ไหวเลยแบบนี้ ปลูกผักอีหยังก็บ่เหลือ ดูแลยากค่ะเพื่อน ดูแลยากกว่าบ้านเฮาอีก บ้านเฮาปลูกทิ้งปลูกขว้างก็ยังได้กินเด้อ ดูเหมือนจะไปได้ดี ปลูกผักกำลังงามกำลังสิไปได้ดีจักมีอีหยังบุเข้ามา เฮ็ดให้ผักสูแบบ ตายไปหลายเลยอ่ะ โอ้สดหอนๆมีแห้งมีแห้งค่ะเพื่อนแกงปลา ป่นปลาก็แซ่บ ปลาสองตัวบักใหญ่หนึ่งเด้อค่ะนี่ มื้ออื่นก็กินได้อีกค่ะ หวานจั๊วะเลย ต้นหอม ลูกผักสะเดาแซ่บๆ ไผยังบ่ทันเคยลองลองเลยค่ะพี่นาค่ะเพื่อน จะติดใจ พวกผักต่างๆของ ต่างประเทศนี่ต้องเรียนรู้อีกหลายมันยังมีผักอีกหลายเด้ที่ว่าเราคงกินได้ค่ะเพื่อน ผักเขาก็มีผักเหมือนบ้านเราอะ กินได้เหมือนบ้านเราแต่เราก็ต้องศึกษา ก่อนว่ามันคือผักอิหยังมันก็มีคล้ายๆกันแตกต่างกันออกไปค่ะเพื่อน อากาศบ่คือกันเนาะ ขนาดบ้านเฮามีดอกดาวเรืองอยู่นี่เขาก็มีดอกดาวเรืองนะคะแต่ว่า ดาวเรืองบ้านเขาต้นบ่ใหญ่คือว่าดาวเรืองบ้านเฮาแค่นั้น ต้นแค่นี้ ดาวเรืองบ้านเขา ดาวเรืองบ้านเฮาต้นใหญ่ต้นสูง ตั้งแต่มีปัญหาในการตอบคอมเมนต์เนาะค่ะเพื่อนเนาะเพื่อนๆหลายคนหายไปเลยค่ะ จักว่าคนใดแน่ ก็ บ่เห็นหลายคนเลยแหละเดี๋ยวจะต้องไป ค้นหาเบิ่ง อ่า คุณลุงอีหยังนะก็หายไปทั้งๆที่เราเบิ่งวิดีโอดีดีมาหาสู่ดีดีแต่ว่า หายไปเลยสงสัยคอมเมนต์สุ โดนปิดกั้นล่ะค่ะเพื่อน คุณลุงเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อน เรามาเบิ่งวิดีโอสุดีคือหยังแต่ว่า เราหายไปแหม เดี๋ยวต้องไปหาตามเพิ่นจักหน่อยก่อน บ่เห็นเพิ่นลงวิดีโอจักเทื่อ อิ่มแล้วเด้อค่ะเพื่อน กินเบิดหลายเติบอยู่ค่ะนี่ ป่นก็เบิดไปครึ่งนึง แต่ผักมันหลายแห้งเนาะค่ะเนาะ หลายอย่างหลายก็เลือกกินบ่ถูก อิ่ม มีแห้ง <laughs> เดี๋ยวสุก็จะลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะลืมกดไลค์กดแชร์ให้ซูด้วยเด้อค่ะที่สำคัญ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวกลับมาพบกับสุใหม่ในวิดีโอหน้าเนาะค่ะสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ